อันนี
เราจะวิ่งกันนี่กันต่อเสียบนี่ก่อน
้ลักษณะของเดี๋ยวขออนุญาตหมุนกล้องนะคะ อันนี้ลักษณะเอาข้างเข้าข้างละครึ่งนิ้วนะคะ เลาะมาที่ปลายแขนเลยนะคะเปิดออกก่อน
เปิดออกข้าง โอ้เดี๋ยวหาหูก่อน ตายเงา
อันนี้เราก็จะขีดข้างละครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วนี่วัดจากเส้นด้ายโพ้งนะคะ ปัดออกไปให้ตึงๆนะคะ อย่าให้ผ้าย่นอันนี้ข้างละครึ่งนิ้วนะคะ จากตะเข็บโค้งมาเข้ามาครึ่งนิ้วนะคะ
ห่วย ตีหนาเขาชักอีก
อย่าให้ผ้าย่นนะคะดึงเสมอกันทั้งหน้าทั้งหลังนะคะเวลาเรากลับผ้ามามันจะได้สวยๆ
นี่ข้างล่าง
ข้างเข้านะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเสื้อเชิ้ต ข้างล่างก็แกะออกนะคะแกะออกให้ หมดเลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยเย็บคืนนะคะ แกะตะเข็บออกมา นี่
ใจ เอา มันก็โดดไปไป
ไปก่อนได้ไหมคะเอาได้ค่ะแล้วก็ไปข้างหน้าก่อนอย่าเพิ่งแก้ไขค่ะไปด้านอื่นก่อนเพราะ ว่าทำคลิปให้ลูกค้าดูนะคะ เราต้องจัดการตั้งแต่เริ่มแรกนะคะนี่คือปลายเหตุ เราต้องแก้ไขเฉพาะหน้าก่อนนะคะ นี่ค่ะข้างละครึ่งนิ้วนะคะ แต่อย่าดึงผ้านะคะแค่วางให้ผ้าเสมอกันก็พอนะคะคอยพยุงผ้า ถ้าผ้าไม่เสมอกันการเย็บมันก็จะเบี้ยวนะคะก็คิดง่ายๆเบสิก
จุดบ่ได้ เอามาจุดเลย
เย็บอย่าทำอย่างนั้นนะคะรื้อออกมาค่ะรื้อออกมานะคุณอรัญญาคะรื้อออกมา เอาคุณยังไม่รื้อเหรอคะ แค่ฉันบอกว่าอย่ารื้อมาถึงนี้ก็พอเอารื้อตรงนั้นนะต้องรื้อค่ะ คุณเข้าใจยังไงบ้างคะที่ฉันบอก ยังเคลียร์หลังไมค์ดีกว่าเนาะ นี่แหละการสื่อสารไม่เข้าใจก็จะทำงานเป็นผลนี่แหละ 100% การสื่อสารนะคะสำคัญที่สุดนะคะ ฟังให้เข้าใจไม่เข้าใจให้ถามนะคะ เกี่ยวกับงาน 1เสียเวลา 2งานไม่ตรงสเปคค่ะ ผลที่ได้จากการสื่อสารไม่รู้เรื่อง เอาคายออกให้เหมือนกันกับฝั่งโน้นนะคะฝั่งโน้น ยังไงก็ต้องเหมือนกันนะคะ อันนี้เอาข้างเข้าแล้วครึ่งนิ้วนะคะ พอแล้วค่ะคุณอรัญญาเสื้อผ้าเขาเปื้อนหมดแล้วค่ะมันน่าจะไปได้แล้วนะคะ ฉีดเยอะไปค่ะมันไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ตัดออกตรงที่ได้โพ้งก็พอเสร็จแล้วก็ไปโพ้งริมนะคะ แล้วข้างนั้นเย็บหรือยังข้างเมื่อกี้เนี่ยที่ว่าไอ้คุณเจอปัญหาอะไรอ่ะ
เอาก็เย็บละเนาะจ้า
เย็บแล้วยัง
มันเย็บได้ยังไง
คุณเย็บยังคะ
ที่ถามอีหยังเนาะก็ที่เย็บอีตัว ทำไม
อันนี้ไม่ใช่มือใหม่นะคะ โทษทีให้ดูคร่าวๆเป็นเบสิกนะคะ นี่คือข้างเข้า แต่งานต้องละเอียดนะคะ ปุ่มปุ่มปั๊มปั๊มอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยแก้ไขทีหลังค่ะ เพราะว่าจุดการทำได้อะเราจะต้องทำตั้งแต่เบื้องต้นให้เรียบร้อยก่อน ดูว่าได้มันพอไหมสำหรับการทำผ้าตัวหนึ่งตัวหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ทำไปแก้ไขไปอย่างนี้เสียเวลาหรืองานเสียนะคะ อย่างเงี้ยเลาะและรื้อทำให้ผ้าเขาเสียนะคะ ขั้นตอนการเตรียมได้ต้องเตรียมก่อนที่จะลงผ้านะคะ ได้หมดได้อะไรอ่ะ ได้เหลือเยอะเหลือน้อยอ่ะ ตัดได้โพ้งออกแล้วก็ไปโพ้งริม ตัดได้ก่อนค่ะที่รัก ตัดได้ก่อน
เออข้อยก็บ่รู้มันได้บ่ได้
ตัดได้ก่อน
พูดข่อยจ้า ทำเลยจ้าไม่รู้หรอก
ตัดเอากรรไกรมา
ไม่รู้หรอกทำเลยจ้า
ตัดเอาได้ระยะได้โพ้งออกนะคะ เอา เนี่ยค่ะ เอาแค่ได้โพ้งออกนะคะ เพราะว่ามันไม่เยอะไงคะ ได้โพ้ง อันนี้คือการเอาเข้าครึ่งนิ้วนะคะ ไม่เยอะนะคะ หลวมแต่ไม่มากอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเป็นทรงกางเกงของผู้ชาย เอ้ย เสื้อผ้าของผู้ชาย เสร็จแล้วเราก็เอาไปโค้งริมนะคะ แล้วก็ เย็บตะเข็บที่เราเอาออกมาเนี่ยคืนนะคะ เนี่ยที่เราเลื้อออกมาเนี่ย เพื่อจะให้ได้เย็บแบบนี้ไงคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเก็บริมโค้งริมโดยจากโค้งนู้นนะคะ